สวัสดีค่ะ วันนี้ครูต่ายมีไอเดียเรื่องเกี่ยวกับซับในกระเป๋ามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ คือกระเป๋าที่ทำออกมาแล้วเนี่ยค่ะ ถ้าเราไปจ้างเขาใส่ซับในเนี่ย มันก็จะค่อนข้างมีราคาสูงมากเลยนะคะ ใบละเป็นร้อยเลยนะคะ เป็นร้อยบาทเลย แล้วก็ บางครั้งเนี่ยเราก็จะต้องเสียเวลาไปซื้อผ้าซื้อซิป หรือว่าจะต้องเสียเวลาไปรับไปส่ง หมายถึงว่าส่งให้เขาทำซับในให้ แล้วก็บางทีก็รอนานด้วยนะคะ แล้วบางทีได้มาก็มีปัญหาสารพัดเลยอะค่ะ ทีนี้เนี่ยครูต่ายก็เลยสรรหาวิธี ครูต่ายก็นึกได้ว่า เออ กระเป๋าจัดระเบียบเนี่ย มันก็ดีนะ มันมีช่องต่างๆที่จะให้เราใส่ของเยอะมากเลย แล้วเราก็สามารถที่จะสับเปลี่ยนจากกระเป๋าใบนั้นใบนี้ไป ได้ด้วย แล้วก็ทำให้กระเป๋าเราเนี่ยราคา ไม่สูง เพราะว่าไม่ต้องไปเสีย เอ่อ ค่า ค่าทำซับในไม่ต้องเสียเวลา แล้วก็ไม่ต้องเสียแพงด้วย ครูต่ายก็เลยลองสั่งกระเป๋าจัดระเบียบมา สองสาม แบบนะคะ แล้วก็ ครูต่ายว่ามัน มันคุ้มค่านะคะ ราคามันก็ไม่ถูกมาก แต่มันก็ไม่แพงมาก อย่าง อย่างใบนี้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นทรง แบบนี้ค่ะ คือวัสดุเขาจะคล้ายๆกำมะหยี่ แต่ว่าเป็นกำมะหยี่แบบแข็งๆอะค่ะ ที่ ที่ค่อนข้างอยู่ทรง เนี่ยแบบนี้ค่ะ เป็น เป็นกำมะหยี่แบบหนาเนี่ยนะคะ แล้วก็ คือ คือถ้าเราอยากกางออกเนี่ย เราก็กางได้เต็มที่ แต่ถ้าเราอยากไม่ ไม่กางออกมาก เขาก็จะมีกระดุมแป๊กข้างๆ ตรงนี้มาให้นะคะเนี่ย แล้วก็มีช่องใส่ อันเนี้ยข้างในเนี่ย ข้างในมีกระเป๋าสองใบ แล้วก็ช่องตรงกลางอีกหนึ่งช่องเนี่ย ก้นก็กว้างแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยประมาณสามนิ้วกว่า แล้วก็ยาวอันนี้สามคูณหกนิ้ว เนี่ยทรงมันจริงๆก็เป็นแบบนี้ เนี่ยแล้วข้างนอกก็จะมีชั้นให้ใส่อีก สองชั้น เราก็ มาใส่กระเป๋าเราได้นะคะ เราก็เลือกทรงที่คือครูต่ายคิดว่าไม่ ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเท่ากันเป๊ะหรอก อย่าง อย่าง อย่างกระเป๋าใบนี้เนี่ย มันเป็นกระเป๋าตาข่าย ก้นแบบสี่เหลี่ยมเลยนะคะ ถ้าเรา ถ้าเราจะเอาใบนี้ใส่เนี่ย เราก็ใส่ได้ มันก็ช่วย ช่วยให้เราก็เอาของสำคัญนะคะ ใส่ลงไปใน ในกระเป๋าจัดระเบียบตรงนี้ อย่างเช่นกระเป๋าสตางค์แว่นตาหรือกุญแจอะไรต่างๆ แล้วก็ของที่ไม่สำคัญน่ะ เราก็ใส่ไว้ด้านนอกตรงนี้ได้ของสำคัญเราก็ใส่ไว้ด้านใน แล้วกระเป๋าเราก็สามารถที่จะเอาไปฟิตเนส เอาไป ทะเล เอาไป ซื้อของได้ เนี่ยก็ลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็คือทรงใบเล็กนะคะ แล้วก็สามคูณหก แล้วก็อันนี้ทรงกลม อันนี้เนี่ยราคาถ้ารวมส่งแล้วเนี่ยครูต่ายจำไม่ได้แน่ อันนี้ อันนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ บาท ประมาณนี้นะคะ เจ็ดสิบแปดสิบ บาท แต่อันนี้จะแพงหน่อยทรงกลม แต่ว่ามันมีช่องเยอะ แล้วมันก็มีซิปให้ใส่ของสำคัญด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็มีช่อง ตรงนี้ก็มีช่อง เนี่ยช่องเยอะไปหมดเลยค่ะ ทรงกลมเนี่ยจะแพง ขนาดก็ประมาณนี้นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ ห้า นิ้วครึ่ง สูงก็ประมาณ สี่ นิ้วครึ่ง ก็อย่าง อย่างที่ครูต่ายบอกอะค่ะว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องมีกระเป๋าสวมพอดีเป๊ะกับกระเป๋าจัดระเบียบเราก็ได้ มัน มันอาจจะใหญ่กว่าก็ไม่เป็นไรเนี่ย มันก็ช่วยให้เราใส่ของสำคัญได้ แล้วมันก็กระเป๋าก็ยังเป็นทรงอยู่นะคะ แล้วข้างนอกเราก็ใส่ผ้าเช็ดตัวใส่หมวกใส่รองเท้าอะไรเงี้ยก็ได้แต่ของสำคัญเดี๋ยวเราก็เอามาใส่ไว้ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นทรงกลมนะคะ อันนี้ราคาแพงสุดเลยประมาณร้อยหนึ่ง เก้าสิบเศษๆนะคะ แล้วก็อีกทรงหนึ่ง ทรงนี้ อันนี้ใหญ่คุ้มค่าเลยอะค่ะ เนี่ย ก้นมันก็จะประมาณแบบนี้นะคะ ประมาณยาวยาวเก้านิ้วกว้าง ประมาณสี่นิ้วครึ่งค่ะ อันนี้ช่องเยอะเลย เนี่ยข้างนอกนี่ก็มีก็สองช่องแล้วนะคะ เนี่ยหน้าหลัง แล้วก็ตรงนี้อีก ช่องข้างในตรงนี้อีกสองข้างเลย แล้วก็บริเวณตรงกลางนี่ก็วางของได้เยอะเลย แล้วก็มีตรงนี้สำหรับหิ้วเข้าหิ้วออกได้ อันนี้นี่แบบพอดีเลย อย่างเงี้ยค่ะ หิ้วอย่างเงี้ยสวยเลย แล้วถ้าเรามีกระเป๋าหลายใบนะ แต่เรามีอันเนี้ยมีแค่ใบหรือสองใบอะ เราก็ไม่ต้องไปใส่ซับในกระเป๋าแล้ว เราก็ใช้วิธีอันนี้แทน ส่วนอันนี้เนี่ยค่ะ จะเป็น จะเป็นคล้ายๆเนื้อผ้าแบบคล้ายๆผ้าล่มอะนะคะ แต่ว่าเป็นแบบบางๆ อันนี้จะ จะเบามากเลยค่ะ แต่ว่าชั้นเยอะเหมือนกัน เนี่ยค่ะเนี่ย มีช่องเยอะมากเลย แล้วก็มีซิปตั้งสอง สองช่อง ช่องซิปตั้งสองช่อง แล้วก็หิ้วออกจากกระเป๋าได้ง่ายด้วยนะคะ เนี่ยฝั่งนี้ก็มีช่องเยอะเลย ช่องเล็กช่องน้อยเยอะเลย อันนี้ อันนี้ก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าบาท ครูต่ายว่าถ้าต่ำกว่าร้อยอะมันคุ้มกว่าที่เราเอาไปจ้างเขาเย็บอะค่ะ เพราะจ้างเขาเย็บก็ไม่ได้ช่องเยอะแบบนี้ เหมือนกับได้แค่เอาผ้ามาแปะกระเป๋าเราเอาไว้เท่านั้นเอง เนี่ยนะคะ แล้วก็แต่ที่ครูต่ายโอเคมากที่สุดเลย แต่ว่าอันนี้ อันนี้จะ จะ จะเป็น เป็นอีกวัตถุประสงค์หนึ่งนะคะ ก็คือว่า คืออันเนี้ยมันเป็นกระเป๋าเลยอะค่ะ เป็นกระเป๋า โทชแบ็ก เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ย แล้วก็มีซิปด้วยนะคะ ใบใหญ่มาก เนี่ย อันนี้ สูงประมาณ สิบสี่ นิ้ว กว้าง สิบสอง นิ้ว เนี่ยใบใหญ่มากเลย คือเราสามารถใช้กระเป๋าใบนี้ได้เลยนะคะ มีซิปด้วย แข็งแรงทนทาน เป็น เป็นกระเป๋า พี ยู อะค่ะ ราคาแค่ หกสิบเก้า บาทเอง อันนี้ใบใหญ่ขนาดนี้ อันนี้ครูต่ายซื้อที่ร้าน มิสเตอร์ DIY นะคะ มีหลายสีด้วย สีเบจ สีดำ สีชมพู แล้วสำหรับนักถักอย่างเราเนี่ยค่ะ เราก็สามารถที่จะมาถักหุ้มได้ เราก็ เราก็ถักชิ้นงานของเราเนี่ยค่ะ ให้เอามาหุ้มตัวกระเป๋า แล้วก็เอามาหุ้มสายกระเป๋า สำหรับถอดออก ถอดเข้าถอดออกได้อะค่ะ มันก็เหมือนกับว่าแทนที่เราจะเอาชิ้นงานเราไปใส่ซับใน เราก็ไม่ต้อง เราก็มาหุ้มกระเป๋าใบนี้แทนเนี่ย มันก็แข็งแรงทนทานแล้วก็เก๋ด้วยนะคะ อันนี้ครูต่ายว่าคุ้มค่ามากเลยอะ หกสิบ หกสิบเก้า บาท ชอบมากอันนี้ แต่ว่าครูต่ายก็มีแพลนว่าจะสอนทำ เอ่อ ถักหุ้มกระเป๋าใบนี้อยู่นะคะ ก็ ก็กำลังเตรียมงานอยู่ ทีนี้ครูต่ายก็จะให้ดูว่า กระเป๋าแต่ละทรงเนี่ย เวลาที่เรามาใส่ในกระเป๋าของเราเนี่ยค่ะ เนี่ยมันจะเป็นยังไง เนี่ย อย่างอันนี้ก็ใส่ ใส่ทรงนี้ได้พอดีเลย เนี่ย ก็ใส่ได้พอดีเลย หรือว่าเราจะใช้อันนี้ก็ได้ เรา เราก็วัดดูนะคะ อันนี้ครูต่ายไม่แน่ใจว่ามันจะสูงไปไหม จริงๆก็พอดีนะคะ เนี่ยก็พอดีเลย มันก็มีโผล่ตรงนี้มา ถ้าเราไม่โอเคเราก็เอาสีดำเมื่อกี้เนี่ยโอเคที่สุด แต่ถ้าสำหรับเป็นกระเป๋าทรงนี้อะค่ะ เนี่ยมันได้เลยอะ เราไม่ต้องไปจ้างเขาใส่ซับในเลย เอากระเป๋าจัดระเบียบพวกนี้ค่ะ แทน ประหยัดด้วยแล้วก็สวยงามด้วย เนี่ยค่ะ อันนี้พอดีเลย อันนี้พอดีเลย เนี่ยค่ะ สวยงามด้วย แล้วถ้าเป็นทรงนี้ อันนี้ใหญ่หน่อยก็เหมาะกับไซส์นี้ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ากระเป๋าทรงกลม ทรงขนมจีบ หรือว่าทรง หรือว่ากระเป๋าวายูเนี่ยค่ะ เวลาที่ไปจ้างเขาทำซับในเนี่ยใบหนึ่งเนี่ยเป็นแบบสองร้อยเลยนะคะ ทำซับใน เนี่ยค่ะ เนี่ยพอดีเลยสวยงามเลยสำหรับ ใบนี้ไซส์นี้ เนี่ยค่ะ ส่วนทรงกลมอันนี้ก็ครูต่ายแบบตอนแรกที่จะมาเจอพวกนี้ครูต่ายตั้งใจที่จะหา ทรงกลมเพื่อที่จะเอามาใส่ใน ในในกระเป๋าวายูหรือว่ากระเป๋าทรงกลมเนี่ยนะคะ แล้วก็มาเจอ ดังนั้นเนี่ยครูต่ายคิดว่าครูต่ายมี สามสี่ ใบนี้ สามสี่ ใบนี้เนี่ย ในราคา คือตีตีแบบแพงๆเลยนะคะ สักเนี่ยสี่ห้าร้อยเนี่ย ก็เท่ากับว่าครูต่ายก็ไม่ต้องมีซับใน ไม่ต้องไปทำซับในอะไรแล้ว ก็ใช้กระเป๋าจัดระเบียบพวกนี้ค่ะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้เลย แล้วก็ถ้าครูต่ายจะ ออกไปขายของ คือลูกค้าบางท่านเนี่ยก็จะถามว่าไม่มีซับในเหรอ ไม่มีซับในเหรอ อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ครูต่ายก็จะเอากระเป๋าจัดระเบียบเนี่ยค่ะ ไปวางจำหน่ายให้ลูกค้าด้วย แล้วก็อธิบายให้ลูกค้าฟังว่า มัน work ยังไง แล้วก็มันทำให้กระเป๋าของเราราคาไม่แพงด้วย อันนี้ก็เป็นไอเดียที่ฝากเอาไว้ให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูว่าเหมาะสมกับงานของเพื่อนๆไหมนะคะ สวัสดีค่ะ